วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแสดงการใช้โปรแกรม Smartbiz366 ประกอบการทำโปรเจกต์วิชา ACC3250 จัดทำโดย นางสาว Tanapornphan Pongjinapeth เสนอในหัวข้อ สั่งซื้อสินค้า โดยดึงใบขออนุมัติจัดซื้อที่เคยทำไว้ค่ะ รายการค้าณวันที่ 14 มกรา บริษัทจัดทำใบสั่งซื้อสินค้าจากบริษัท เปอริเอ้ วิลเทรด ประเทศไทย จำกัด ตามใบขออนุมัติจัดซื้อสินค้า ณ วันที่ 9 มกราที่ได้รับการอนุมัติแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในหน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้เราเลือกที่ Procure to Pay ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดปุ่มเพิ่ม เนื่องจากรายการนี้นะคะ เราได้จัดทำใบ PR เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราค้นหาเอกสาร PR ที่เคยได้ทำไว้ในช่องค้นหาได้เลยค่ะ โดยไฟล์นะคะจะขึ้นชื่อเป็นบริษัทเปอริเอวิลเทรดประเทศไทยจำกัด วันที่ทำเอกสารคือวันที่ 9 เดือน 1 ให้เรากดเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาเปลี่ยนวันที่เอกสารให้ตรงกับวันที่ในรายงานการค้า ซึ่งจะตรงกับวันที่ 14 มกราค่ะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาด้านล่าง เราจะพบว่าระบบค่ะมีการดึงข้อมูลรายการสินค้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการรวมยอดเงินทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จากนั้นเลื่อนขึ้นด้านบนและกดบันทึกได้เลยค่ะ